พี่น้องขาเนาะ ไป มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง พุ่นเด้อค่ะเด้อ สวยงามมากค่ะสวยงามอีหลีต้นบักม่วงพี่น้องค่ะเพิ่นเฮ็ดให้อยู่เนาะพี่น้องค่ะนี่ต้นบักม่วงต้นบักพร้าว ต้นขามต้นอีหยังเนาะพี่น้องนี่ข้างเทิงเด้อพี่น้องเด้อเลือดลงหน่อยเด้อค่ะเด้อไป เบิ่งค่ะเบิ่งแต่ละโตเนาะ สวยงามมากๆค่ะ ไป นอนเกลือนอยู่พี่น้องเอ้ย เกลือนจริงๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งค่ะเบิ่ง สุดยอดพี่น้องค่ะ นี่คือธรรมชาติ สวยงามมากๆพี่น้องค่ะนี่คือสาวจ๋าไทยทำธรรมชาติพี่น้องค่ะแต่สาวจ๋าก็จะมือสั้นๆจักหน่อยเบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งนั่งพี่น้องค่ะ นี่บักเทิกได้อพี่น้องคือบักเทิกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง สวยงามมากๆพี่น้องค่ะนี่คือสาวจ๋าไทยทำธรรมชาติพี่น้องค่ะแต่สาวจ๋าก็จะมือสั้นๆจักหน่อยเบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งนั่งพี่น้องค่ะ นี่บักเทิกได้อพี่น้องคือบักเทิกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขา นี่คือบรรยากาศสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่พูนซุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งค่ะเบิ่งนั่น พี่น้องค่ะแต่สาวจ๋าก็จะมือสั้นๆจักหน่อยเบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งนั่งพี่น้องค่ะ นี่บักเทิกได้อพี่น้องคือบักเทิกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขา นอนเกลือนอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง นอนเกลือนอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะ พุ่น เพิ่นเฮ็ดอันคอกให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือธรรมชาติที่สวยงามมากๆพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง นอนเขียวเอียงอยู่เนาะพี่น้องเขาเรียกเคี้ยวเคี้ยว สาวจ๋าสิท่าทำแบบเต็มๆเลยนี่สาวจ๋าก็อยู่นี่ล่ะค่ะนี่ แล้วตามสิมืดๆเนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ๋าก็สิมืดๆจ้ะพี่น้องค่ะแต่สาวจ๋าก็จะมือสั้นๆจักหน่อยเบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งนั่งพี่น้องค่ะ นี่บักเทิกได้อพี่น้องคือบักเทิกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขาเอื้องใช่ไหมคะ นี่คำไทยนะพี่น้องเนาะแต่สาวจ๋าก็สิว่าไทยบ่เป็น ตกไทยพุ่นล่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเป็นฝูงเลยเด้อพี่น้องค่ะ เอื้องใช่ไหมคะ นี่คำไทยนะพี่น้องเนาะแต่สาวจ๋าก็สิว่าไทยบ่เป็น ตกไทยพุ่นล่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเป็นฝูงเลยเด้อพี่น้องค่ะ เนาะ สวยงามไหมคะพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ๋าก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสีท้ายทำให้เบิ่งแบบจ๋าๆก่อนพี่น้องเนาะนี่คือเนาะ สวยงามไหมคะพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ๋าก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสีท้ายทำให้เบิ่งแบบจ๋าๆก่อนพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่พูนซุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งค่ะเบิ่งนั่น พี่น้องค่ะแต่สาวจ๋าก็จะมือสั้นๆจักหน่อยเบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งนั่งพี่น้องค่ะ นี่บักเทิกได้อพี่น้องคือบักเทิกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง สวยงามมากๆพี่น้องค่ะนี่คือสาวจ๋าไทยทำธรรมชาติ นี่คือบรรยากาศที่สวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะ นอนเกลือนอยู่ ไว้เจอกัน นี่คือบรรยากาศสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่พูนซุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งค่ะเบิ่งน่ะ พี่น้องขาเนาะ ไป นี่แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง พุ่นเด้อค่ะเด้อ สวยงามมากค่ะสวยงามอีดี นี่คือบรรยากาศที่สวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะ นอนเกลือนอยู่ ไว้เจอกัน บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเอาบิดขี้เกียจก็เป็นได้พี่น้อง <laughs> นั่งบิดขี้เกียจก็เป็นพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง นี่คือบรรยากาศที่สวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะ นอนเกลือนอยู่ ไว้เจอกัน นี่คือบรรยากาศสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่พูนซุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งค่ะเบิ่งน่ะ เอื้องใช่ไหมคะ นี่คำไทยนะพี่น้องเนาะแต่สาวจ้าก็สิว่าไทยบ่เป็น ตกไทยพุ่นละพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเป็นฝูงเลยเด้อพี่น้องค่ะ เนาะ สวยงามไหมคะพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ้าก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสีท้ายทำให้เบิ่งแบบจ๋าๆก่อนพี่น้องเนาะนี่คือพี่น้องค่ะแต่สาวจ้าก็จะมือสั้นๆจักหน่อยเบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งนั่งพี่น้องค่ะ นี่บักเทิกได้อพี่น้องคือบักเทิกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขาแม่นี่ค่ะนี่บักเทิก ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะน้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันย้อนแสงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยไป นอนนอนขี้ตมพี่น้องค่ะช่วงนี้มันฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะเบิ่ง ไป บ่แม่นหน่อยเด้อพี่น้องค่ะพูดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเนาะ ไป นี่แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง พุ่นเด้อค่ะเด้อ สวยงามมากค่ะสวยงามอีดี นี่คือบรรยากาศที่สวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะ นอนเกลือนอยู่ ไว้เจอกันเอื้องใช่ไหมคะ นี่คำไทยนะพี่น้องเนาะแต่สาวจ้าก็สิว่าไทยบ่เป็น ตกไทยพุ่นละพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเป็นฝูงเลยเด้อพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือธรรมชาติที่สวยงามมากๆพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง นอนเขียวเอียงอยู่เนาะพี่น้องเขาเรียกเคี้ยวเคี้ยวมากเพิ่นนี่ค่ะเพิ่นสิอยู่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องเนาะก็สิเป็นขี้เล่นขี้หยังล่ะค่ะเนาะ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยสวยงามบ่พี่น้องค่ะไปนอนนอนขี้ตมพี่น้องค่ะช่วงนี้มันฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะเบิ่ง ไป ย บ่แม่นหน่อยเด้อพี่น้องค่ะพูนเนาะค่ะเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ พูนค่ะนี่คือบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามไหมคะพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ๋าสิถ่ายทำแบบเต็มๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องน้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันย้อนแสงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเนาะ โอเคค่ะมีหยังสวยๆงามๆสาวจ๋าก็สิถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสวยงามมากพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ สาวจ๋าสิถ่ายทำแบบเต็มๆเลยนี่สาวจ๋าก็อยู่นี่ล่ะค่ะนี่ แล้วแต่สิมืดๆเนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ๋าก็สิมืดๆจ้ะ นี่คือบรรยากาศสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่พูนซุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งค่ะเบิ่งนั่น พูดค่ะตัวเล็กตัวน้อยมีหมดเลย เบิ่งค่ะเบิ่งโอ้ยมีความสุขเนาะค่ะเนาะโอ้ยสุดยอดพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง <laughs> นี่คือบรรยากาศสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่พูนซุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งค่ะเบิ่งนั่น เกลื่อนจริงๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งค่ะเบิ่ง สุดยอดพี่น้องค่ะ นี่คือธรรมชาติ สวยงามมากๆพี่น้องค่ะนี่คือสาวจ๋าไทยทำธรรมชาติ สิให้เบิ่งอันหนึงเด้อค่ะเด้อสาวจ๋ามาพออันหนึ่งพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เบิ่งดูค่ะว่าอีหยังพี่น้องค่ะ นี่ นอนอยู่ขี้ตมเด้อพี่น้องเด้อบ่หน่อยเด้อค่ะเด้อ บ่น้อยนอนขี้ตมพี่น้องค่ะช่วงนี้มันฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะเบิ่ง ไป บ่แม่นหน่อยเด้อพี่น้องค่ะพูนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเนาะ ไป มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง พุ่นเด้อค่ะเด้อ สวยงามมากค่ะสวยงามอีหลีเอื้องใช่ไหมคะ นี่คำไทยนะพี่น้องเนาะแต่สาวจ๋าก็สิเว้าไทยบ่เป็น ตกไทยพุ่นล่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเป็นฝูงเลยเด้อพี่น้องค่ะ พูดค่ะตัวเล็กตัวน้อยมีหมดเลย เบิ่งค่ะเบิ่งโอ้ยมีความสุขเนาะค่ะเนาะโอ้ยสุดยอดพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง <laughs> เนาะ สวยงามไหมคะพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ๋าก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสีท้ายทำให้เบิ่งแบบจ๋าๆก่อนพี่น้องเนาะนี่คือพี่น้องค่ะเนาะ ไป มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง พุ่นเด้อค่ะเด้อ สวยงามมากค่ะสวยงามอีหลีเอื้องใช่ไหมคะ นี่คำไทยนะพี่น้องเนาะแต่สาวจ๋าก็สิเว้าไทยบ่เป็น ตกไทยพุ่นล่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเป็นฝูงเลยเด้อพี่น้องค่ะ น้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันย้อนแสงเนาะค่ะเนาะ เนี่ย นอนเกลือนอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง นอนเกลือนอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะ พุ่น เพิ่นเฮ็ดอันคอกให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นอนเกลือนอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง นอนเกลือนอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะ พุ่น เพิ่นเฮ็ดอันคอกให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องขาเนาะ ไป มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง พุ่นเด้อค่ะเด้อ สวยงามมากค่ะ สวยงามอีดีน้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันย้อนแสงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยคือต้นบักม่วงพี่น้องค่ะ เพื่อนเฮ็ดให้อยู่เนาะพี่น้องค่ะนี่ต้นบักม่วงต้นบักพร้าว ต้นขามต้นอีหยังเนาะพี่น้องนี่ข้างเทิงเด้อพี่น้องเด้อเลื่อนลง สิให้เบิ่งอันหนึงเด้อค่ะเด้อสาวจ๋ามาพออันหนึ่งพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิกลับกล่องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เบิ่งดูค่ะว่าอีหยังพี่น้องค่ะ นี่คือบรรยากาศสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่พูนซุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งค่ะเบิ่งนั่น เนาะพี่น้องเนาะ ปุ่นค่ะ นี่คือบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามไหมคะพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ๋าสิถ่ายทำแบบเต็มๆให้เบิ่งเนาะพี่น้อง สวยงามมากๆพี่น้องค่ะ นี่คือสาวจ๋าถ่ายทำธรรมชาติเกลื่อนจริงๆเด้อพี่น้องเด้อ